อันนี้คือผิวที่แบบได้จากงานตัว Infaillible ตัวนี้เลยนะคะนารู้สึกว่าผิวสวยมาก สีสวยบอกตรงๆเลยรู้สึกเบาหน้ามาก มันเป็น fresh wear จริงๆว่ะหนูนะว่ารองพื้นตัวนี้มันเหมาะกับ everyday สิ่งที่สัมผัสได้ตั้งแต่แรกเหมือนเนื้อเซรั่มเลยอะพูดตามความเป็นจริงเนอะอันไหนทำได้ก็ทำได้ ตอนนี้หนูนาทาสกินแคร์เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูนาทาสกินแคร์ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็ลงไปกินข้าวนะคะ แล้วตอนนี้มันแอบมีความมันขึ้นมานิดนึงจากผิวนานะ หนูนาก็จะซับๆออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ฉีดสเปรย์เป็นการ prep ผิว แล้วก็จะได้ใช้รองพื้นที่จะมารีวิววันนี้กันนะคะ แล้วก็รองพื้นที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ Loreal นะคะ ตัวใหม่เลยนะคะ Infaillible 32 Hours Fresh Wear ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น 24 เนาะ อันนี้เป็น 32 นะคะ รองพื้นตัวนี้เนี่ยนะคะ มีกันแดด SPF 25 นะคะ ปกปิดติดทนนานถึง 32 ชั่วโมง แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อ เขาบอกว่าเนื้อค่อนข้างเบา สบายผิว มาพร้อมวิตามิน C และวิตามิน E นะคะ ปรับให้ผิวดูใสดูกระจ่างขึ้นนะคะ เขาบอกว่าถ้าใช้แล้วเห็นผลภายใน 4 สัปดาห์ เอ๊ะ สกินแคร์หรือเปล่า ก็อย่าไปตกใจกับอะไรแบบนี้นะคะ มันคือรองพื้นเนาะ ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังมาด้วยเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ไม่อุดตันรูขุมขน คือเรียกง่ายๆสูตรนี้เนี่ยให้ผิวเบาสบาย มีสารบำรุง ติดทนนานถึง 32 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งส่วนตัวหนูนาแล้วอะไม่แนะนำให้ into กับสารกันแดด สารบำรุงวิตามิน E วิตามิน C ขนาดนั้น เพราะว่านางคือรองพื้นอยู่ดีนะคะ ถ้าเราแต่งหน้าแล้วก็อยู่บนหน้านานๆเนี่ย10 กว่าชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสอุดตันได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของการติดทนละกัน แล้วก็ texture ใด ๆนะคะ อันนี้คือเพิ่งได้มาเลยเนาะ ตัว packaging ก็ sleek ดีนะคะ เล็กเบาเหมาะกับการพกพาอ่ะเรามาดูเนื้อกันก่อน เป็นน้ำเลยนะคะ แล้วก็เบอร์ที่หนูนาเลือกก็คือเบอร์ 125 นะคะ นาบอกเลยว่าหนูนาเลือกสีกับตัวเองอยู่นานมากนะคะ หนูนาไม่รู้ว่าตัวเองเบอร์ไหนนะคะ แล้วก็ขี้เกียจไปลองตามเคาน์เตอร์เนาะนาก็เลยลองเดาๆมาดูนะคะ ว่ามันประมาณนี้ เนื้อเบามาก เนื้อเบาแบบเหมือนสกินแคร์เลย อันนี้พูดจริง 125นะรอด ไม่เข้มไปไม่ขาวไปนะคะ เนี่ยนะว่ากำลังดี ซึ่งก่อนหน้านี้ หนูนาซื้อตัว Maybelline Super Stay มานะคะ ดำกว่าหน้าตัวเองประมาณ 2-3 เฉด ก็ต้องไปซื้อใหม่ตามระเบียบอุ้ยนี่ได้เลยนะคะ เป็นสีผิวหนูนาแบบสีผิวเลย เบื้องต้นนะคะ พอลองเอามาลงกับหน้าแล้วบอกตรงๆเลยรู้สึกเบาหน้ามาก เนื้อสัมผัสคือมันเบามากเลยอะการปกปิดเนี่ยหนูนาไม่ได้รู้สึกว่านางจะปกปิดได้แบบเนื้อหนาขนาดนั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูนาขอลอง layer ที่ 2 ว่ามันจะปกปิดอะไรได้ขนาดไหนนะนางลงข้างหนึ่งให้ดูก่อน นาบอกเลยว่าความเด่นของสูตรนี้คือแบบมันเป็น fresh wear จริงๆว่ะ มันเบาสบายมากเลยอะสิ่งที่นาแคร์คือคุมมันไหมสบายผิวไหมปกปิดรอยต่างๆ ได้ขนาดไหน เพราะว่าเวลานาใช้รองพื้นเนอะสิ่งที่นาแบบต้องการจากเขาคือการปกปิด ถ้าเขาปกปิดได้นาก็โอเค layer แรกเบาๆนะคะ ก็เรียกว่าปิดรอยสิวเล็กๆได้ อันนี้ยังไม่ลงนะคะ อันนี้ลงแล้ว ก็จะมีความ radiant ขึ้นมา layer ที่ 2 เนี่ย หนูนาขอมาปกปิดโดยการใช้ Puff Cushion คือนาจะบอกงี้ว่าตัวรองพื้นเนี่ย เนื้อเรื่องหนึ่งว่าปกปิดได้หรือเปล่า แต่ว่าการปกปิดต่างๆ เนี่ย มันจะปกปิดได้ไหม มันขึ้นอยู่กับเราใช้อะไรลงด้วยนะคะ พัฟฟองน้ำ ชุบน้ำ แล้วก็เอามาลงเนี่ย ก็จะได้การปกปิดระดับหนึ่งนะคะ แปรงก็ได้ปกปิดระดับหนึ่ง puff cushion ก็ได้ปกปิดระดับหนึ่ง แสดงว่าตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยส่วนหนึ่ง แล้วก็วิธีการลงก็อีกส่วนหนึ่งเนาะ แต่ว่าสูตรนี้นะว่าต้องใจเย็นๆนิดนึงนะค่อยๆบิวไปเรื่อยๆเนาะได้อยู่ นี่นะคะลงทั่วหน้าทั้งสองข้างแล้วนะคะ ลงแบบบางๆทั่วหน้าทั้งสองข้างแล้วนารู้สึกว่าการปกปิดเนี่ยประมาณ 6 เต็ม 10 ณ ตอนนี้ที่ใช้แปรงนะคะ แล้วก็นารู้สึกว่าเนื้อเขาอะสามารถบิวได้ คราวนี้จะเป็นการใช้ Puff Cushion นะคะ เพิ่มการปกปิด อย่างหนูนาเนี่ยจะมีสิวบริเวณคางนะคะ สิวว่าชอบขึ้นตรงเนี้ยตลอดเลยอะเห็นเขาว่ากันว่าขึ้นตรงเนี้ยมันเหมือนแบบระบบขับถ่ายป่ะ เออซึ่งจริงๆหนูนาก็ไม่ได้อึทุกวัน ทั้งๆที่แบบกินผักกินน้ำไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็กินไม่ขาดเหมือนกัน เรามาดูว่ามันปิดกระได้ไหม อย่างที่บอกว่าอ่ะติดแน่นทนนานเนาะ เพิ่มการปกปิดเพิ่มไปแล้วนะอ่ะหนูนะเอาไว้อย่างนี้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมา blend นะคะ อายุจะ 40 แล้วอะพอมีลูกแล้วคือกระขึ้นแบบรัวๆเลยอะอันนี้คือหลังคลอดเลยนะ หลังคลอดแล้วก็ขึ้นแบบผุดๆเลยอะตอนหลังนี่ก็คือหนูนาแบบโบะกันแดดแบบอย่างเยอะอะเขาว่า2ข้อนิ้วใช่ไหมหนูนาเกินไปเลย 3 นิ้วกว่า ในที่สุดแล้วใช้พัฟอะมันก็จะได้งานปกปิดที่เยอะ ที่สุดสำหรับหนูนานะ แต่ชั้นแรกอะแนะนำใช้แปรงลงดีๆก่อนนะอ่ะอันนี้เรามา double อีกทีนึง เนี่ยก็ได้ระดับหนึ่งเห็นปะหารองพื้นที่มันปกปิดกระได้เนี่ยยากมากๆเลยแต่เอาจริงหนูนาเจอคอนซีลเลอร์ลูกรักที่สามารถปิดได้แล้ว เอาไว้มารีวิวคอนซีลเลอร์ลูกรักนะคะ มันใกล้จะสิ้นปีแล้วเดี๋ยวเอาไว้หนูนาแบบรีวิว favorite มีหลายตัวเลยปีนี้ลองเครื่องสำอางเยอะมาก อุ้ยอันนี้ปิด 3 รอบแล้วอะรอยกระก็ยังได้อย่างนี้อยู่ แต่ว่ารอยสิวเนี่ยเห็นปะถือว่าหายไปประมาณ 80%เลยนะ กระมันก็จะยากหน่อย ลงใต้ตานิดนึง ปกปิดใต้ตาได้ไหม เดี๋ยวนี้พออายุเยอะแล้วก็คือใต้ตาก็บุ๋มแล้วจ้า อ่ะได้อยู่ประมาณนึงนะ ไม่ได้กริบเหมือน conceal นะ หนูนะว่ารองพื้นตัวนี้มันเหมาะกับ everyday foundation นะ มันค่อนข้างสบายแล้วก็มันโอเคเลยนะ เดี๋ยวนะขอเซตแป้งก่อนนะ หนูนะไปเซตแป้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นารู้สึกว่าหน้าเบาสบายดี คือเป็นสิ่งที่สัมผัสได้ตั้งแต่แรกพอเวลาปาดไปอะนารู้สึกว่ามันแบบเหมือนเนื้อเซรั่มเลยอะสำหรับหนูนานะ หนูนาไม่ได้เป็นคนผิวหน้าดีนะนายังมีรอยสิวหนูนายังมีรอยกระใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นาแนะนำคือ double layer แล้วจะปิดได้ประมาณ 70-80% ค่อนข้างโอเคนะคะ แต่ว่ารอยกระนะคะ นางยัง perform ได้ระดับเดียวนะคะ วันนี้หนูนายอมที่นาจะไม่ลง conceal เลยนะคะ ก็ยังเห็นเป็นรอยกระอยู่เราก็ต้องพูดตามความเป็นจริงเนอะอันไหนทำได้ก็ทำได้ ส่วนรอยคล้ำใต้ตาปกปิดได้ก็ประมาณ 70%นะคะ ยังคงมีความดำทั้งๆที่ตัวหนูนาใต้ตาไม่ได้ดำมากนะ แต่หนูนาเป็นคนมีรอยเส้นเยอะ ถ้าเกิดจะเล่นกับน้องอะ่ะให้แบบมีความสุขคู่กันไปอะ่ะหนูนาว่าคนที่มีปัญหาอย่างหนูนาเนี่ยจบด้วย conceal ปิดตรงกระนะคะ แล้วก็ conceal ใต้ตาอีกนิดหนึ่งนะว่าก็จะได้ finish look ที่กริบกำลังดีเลย โอเค ทีนี้หนูนาขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ทุกคนและนี่ก็คือ finish look นะคะ อันนี้คือผิวที่แบบได้จากงานตัว Infaillible ตัวนี้เลยนะคะ มีความ semi matte แต่ว่าผิวสวยนารู้สึกว่าผิวสวยมาก โอเคนะมันเป็นแบบ everyday ได้เลย แล้วถ้าเกิดใครที่แบบอยากออกงานไปแบบอีเวนต์นู่นนี่นั่นนะว่าก็ใช้ได้ต้อง touch up ด้วย conceal จุดที่ต้องการปกปิดจริง ๆ นะคะ เบื้องต้นนะว่าเป็นรองพื้นเนื้อที่แบบค่อนข้างสวย สีสวย เบอร์ที่นาใช้เนี่ย125นะว่ามันแบบมีความติดเหลืองเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวนาจะมาลองดูว่ามันจะ drop หรือเปล่าเวลานี้เนี่ยเป็นเวลา3โมงนะคะ น่าจะอยู่บนหน้าประมาณ 6 ชั่วโมงอย่างต่ำเดี๋ยวนาออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้จะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะว่าผิวจากการลงตัว 32 Fresh Wear เนี่ยเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา 6 โมงแล้วนะคะ ใช้เวลากับรองพื้นตัวนี้ 3 ชั่วโมงแล้วนะ ซึ่งหนูนาคิดว่ามันออกน้อยมากเลยอะนี่ขนาดไม่ลง primer ใดๆนะคะหนูนารู้สึกว่า มันค่อนข้าง ที่จะคุมมันเลยอะ3 ชั่วโมงปกติมันก็จะเยิ้มๆออกมาระดับหนึ่งนะ แต่อันเนี้ยโอเคมากเลย อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะ ดูดิ ความมันเกิดขึ้นแค่ตรงจมูกจริงๆ ตรงอื่นก็ดีปกติเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงหนูนำมาอัปเดตนะ เพราะว่าเมื่อกี้ออกไปข้างนอกมา 3 ชั่วโมงหนูนะถือว่าได้ผิวสวยเลยนะ ดูดิ ทุกคนกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา5ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นเวลากว่า 8 ชั่วโมงที่นายอยู่กับรองพื้นตัวนี้นะคะ คือจะบอกว่านางติดทนจริง บนหน้าเนี่ย แทบไม่หลุดเลย มีแค่บริเวณ ช่วงที่มันก็ไม่ค่อยหลุดนะคะ ดูใกล้ๆก็เห็นแล้วเนาะ หน้าผากก็ไม่หลุดนะคะ แต่ว่าลองครีมเยอะนะคะ มีผดเยอะเกิดขึ้นใหม่เนี่ย มีเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยธรรมดา ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ใต้ตามันเนี่ยหนูนะก็มีเช็ด cotton bud ออกไปเพราะว่า transfer ตัว liner ลงมานิดนึงเห็นปะตรงจมูกเนี่ยถึงมันแต่มันไม่หลุดเลยนะ มันไม่หยาเลยงงมากปกติคือถ้านำจมูกมันขนาดนี้ นี่คือไม่ได้ซับเลยนะ เป็นเวลา 8 ชั่วโมงครึ่งที่ไม่ได้ซับหน้า มันมันอะมันไม่หลุดอะ ธรรมดาถ้ามันขนาดเนี้ย มันหลุดแล้วนะ อันนี้ไม่หลุดนะ ไม่หลุดเลย ถือว่าโอเคเลยนะในคือต้องบอกว่าตัวเนี้ย มัน fresh wear จริงๆ ค่อนข้างบางเบานะคะ ถามว่าอยู่ถึง 32 ชั่วโมงไหม ขอบอกเลยว่าไม่มีทางได้แน่นอน คำเคลมนี้อาจจะได้สำหรับคนที่ไม่ได้มันก็ได้ แต่หนูนานี่คือเป็นคนเลเวลมันเต็ม 10 เลย มันขนาดไหนมันไม่ได้ออกมาเป็นแบบลอยๆ ขึ้นมา อันนี้แปลกใจเหมือนกัน ลืมถ่ายให้ดูประมาณ 5 ชั่วโมงเนี้ยหน้ายังไม่ได้มันขนาดนั้นเลยนะ มีแค่จมูกนิดหน่อย แต่อันเนี้ยมาหน้าแก้มนิดหน่อย ถ้าเกิด touch up นี่คือยังไงก็ work อะโดยรวมแล้วให้ผ่านเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นตัวที่คุมมันแทบจะที่สุดที่นะเคยลองรองพื้น drugstore มาเลยนะคะ แนะนำเลย แล้วก็สีไม่เปลี่ยนด้วยนะ ค่อนข้าง true to color จริงๆ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรนะคะ เขียนลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ กด subscribe ให้หนูนาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นเตือนด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ วันนี้หนูนาขอตัวลาไปล้างหน้าอาบน้ำนอนก่อนนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ใน episode รีวิวต่อไปครั้งหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ